สวัสดีครับผม อ่าเจอกันที่เดา เวลาเดิม อ่ากะ มาเหยียบเกลือกันนะครับ ตอนเช้าครับเพราะว่า มีอาการชานะครับ โอ้ยพระเอกนี่ก็ส่ง
ตึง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 ้
เอ ยสิได้กลับสิได้กลับบ้านเลยได้อนี่
เมื่อบ้านแล้วล่ะ
โอ้ย ก็ทีนี้กันเบิดแล้วครับ
ตึงตึงซาซาบ่ซาแล้วล่ะตึงซื้อ
อ่า ถึงกันซื้อ อ่าส่งยางคล่องกันแล้วครับ อีกสองปียังไปเตะบอล
โอ้ยปีเดียวซะ อยากเตะบอลแล้วเนี่ย
อยากเตะบอลนะที
หลักกระซายแม่นอยู่กันนะ
เอ้ย
โอ้ยยี่หายไรมันขึ้นนี่แม่เปิด เปิดมายังใจเขาหม่งมามันใส่เข่าเสยวะเนี่ย
เป็นเป็นแต่เบิ้งมันกันอยู่เบื่อกับไอ้ นี่ก็เสิร์ ซีซีบ่ สามสาม สามสาม
ลิเวอร์พูลถือน้ำเลย
งานน้ำบอล
อ่ะกลับมาคืนว่ะ
มันเจอที่สีมันแต่ว่าเจ๊งแต่ว่าเจอพวกแมนยูแมนซิตี้น่ะเจ๊งพวก ไม่แน่มันนี่ ต่อตายก็หนังขึ้น
มุดต่อตาย <laughs> ทั้งพุ่นเขาเตรียมเก็บเสื้อผ้าหลังบ้าน
เอามีป่าคนนึงนี่กลับบ้านมันบอก
ครับ
นะจ๊ะมันจะกลับ
คนนี้กลับมานี่แหละ
ไปพักบ้านสองอาทิตย์
กลับแล้วก็นี่เด้อยู่ในห้องเรานี่คนหนึ่ง คนนี้กลับมานี่แหละ คนนี้กลับไปสองครับ ที่เหลือก็
เอาเราเซ็นออกเหรอเขาเหรอ
ออกแล้ว เพิ่นมาหลาย
แล้วได้ดูแลเจ้าของ
แล้วแต่กลับไปดูแลเจ้าของอยู่บ้านตามที่หมอเพิ่นบอก
นักกีฬาเนี่ยมาบำบัดโอ้เป็นไป
เอานักกีฬาก็เป็นได้เด้ มันบ่ได้เลือกเด้ เออ มันบ่ได้เลือกว่าเออนักกีฬาไม่ต้องเป็นนะมันบ่ได้ว่าเด้
ยังเว้ากันอยู่เมื่อคืนบักตูนนี่ยัง
ไหน
เอ๊ะบักตูนบอดี้สแลมเห็นบ่มันยังเป็นกระดูกทับเส้นอยู่เห็นบ่ เพิ่นก็เหยียบเกลือกันนะครับ มีอาการชานะครับนี่คนที่มีอาการชา คุณหมอก็จะให้เหยียบเกลือ ส่วนเพิ่นนี่ก็โอ้ยเล่าให้ฟังเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่
หน้าล็อกหน้าล็อกยืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่
หันหลังมาครับ ขาทำกัน
หมอรอบ่
โอละนอเบิดคืนเจ้าสิฮู้ขี้ดากหยัง
หมอรับก่อน
เอาลำก่อน
แล้วเจ้ามันตื่นนิดหน่อยก็ตื่นนิดหน่อยก็ตื่นคนนี่อย่างมัน
คนยังตื่นไว้จ้ะติ
เออ สมองเจ้าเนี่ยมันพักนะมั้ย
สมองผมพัก
ได้ยินเสียงยัง
มัน
นี่เจ้าของของเชือดวะนี่ ไม่อยู่แล้วมือ
เสร็จแท้คิวแรก
หมอพักอะ
มื้อนี้เดี๋ยวคิวแรก
เตรียมพร้อมแท้เนาะ
มื้อนี้เดี๋ยวคิวแรก มื้อนี้ให้ก่อนเลยนี่ไอ้บุญมีนี่คิวแรกเลยนี่ เออ
ห้องตัวนี้เหรอ
จัดจัดไปเต็มที่เลยเด้อ อักๆเลย
บ่นี่บ่ เดี๋ยว นี่แม่ตี นี่นะ ยังไข่อยู่เนี่ย ใช่ปะ
โอ้ยว่าเหยียบว่าเหยียบแล้วสิไปซื้อปลามาอยู่นี่
เดี๋ยวไปต้องไปที่เขาเผา
เออ
เหยียบเหยียบตาต่อ
เออ เอาปลาเอา
เออ
เออซื้อปลานี่มาจากขาหกโตนี่มาย่าง
เสียวิตามิน อย่างนะ บ่แสบ
จังอีแซ่บ
บ่แสบบ่บ่แสบบ่บ่บ่ เย็นสบาย เคลื่อนซ้ายเลยเนาะ เหยียบซ้าย เหยียบซ้ายทะเลซ้าย
ตอนเช้าๆครับมื้อนี้ก็เย็นพอสมควรนะครับ หนาวอยู่นะครับ
ชั่วโมงหนึ่งบ่
มันแค่ว่ายัดดากเอาไปใต้กติ
เออ
ยัดดากแล้วเราเบียร์กินต้อย มีประโยชน์ทั้งหลักทั้งนั้นเด้ เฮ้ย เสียหายเด้ เฮ็ดเป็นตัวอย่างนะนะ ไม่ว่าอย่างเดียวเฮ็ดเลย
อันนี้ก่อน
บ่เฮ็ดเป็นตัวอย่างเดียวเฮ็ดโชว์เลยโชว์เลย
เอ้าผมจะได้ไปจังม่วงเหรอใช่บัด ผมบ่ได้ไปนี่
สามโมงนะ กินข้าวแล้วหมดแล้ว
กินข้าวแล้วดิ ไปโรงพยาบาลครับ
เจ็บแรงไหล
เหยียบพุละ สี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อดูดอาการชานะครับ สองคนนะครับ เอ
เมื่อคืนก็พากันยืด
สองคน
เขาเรียกอยู่ผู้เดียว
ผมยืดยกเท้าหนึ่ง
มาแรกเนี่ยจับเต็มเลยมาแรก
นี่มัน ตึงๆของที่เรากดเข้าไปมีเสียงเลย
มึงบ่ต้องเรียกเขาเรียกผู้เดียว
นี่นะครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับผม
น้องพ่อยี่สิบเรียกผู้เดียว
ก็บอกว่า
ตอนเช้าๆที่ลานนวดเพื่อสุขภาพลำปลายมาศนะครับ
ก็บอกว่า โฟกัสมัน
บรรดาแม่ๆเพิ่นก็อยู่ในห้องหมดแล้วครับ
สะโพกหลัง
บางคนก็เก็บเสื้อผ้าแล้วนะครับ
แล้วก็ แล้วก็เอวแล้วก็หลัง
กลับบ้านกลับช่องแล้ว
ว่ามีการ
อาการดีขึ้นแล้วนะครับ อาการดีขึ้นแล้วก็จะได้กลับบ้านครับผม
แต่มีอาการ
ก็ดีใจน้ำนะครับ
เวลา
ดีใจน้ำครับหลังจากที่สู้กันมาหลายมือนะครับ
ตอนนี้ก็ตึง
สู้กันมาหลายมือหลายเดือนนะว่าซั่นครับบางคนก็ สองเดือนแล้วนะครับอ่า
เกิดเกิดตึง
สองเดือนแล้วมาอยู่ที่นี่บางคนนะครับ
รู้สึกว่า
ที่เห็นเห็นอยู่นี่ก็
ตึงๆมีการเนี่ย
หลายครับ บางคนก็เจ็ดมือบางคนก็สิบมือแล้วครับ บางคนก็เพิ่งมาครับ
เวลานอนหนูค่อยปวด
สู้ๆครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้ครับผม
เบาอยู่ ก็เบาอยู่แต่ตะกี้ผมนั่ง
ก็ร้านเพื่อนก็ ตั้งอยู่นี่นะครับอยู่ที่
นั่งเข้าหนึ่ง
อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนะครับ
มันจะมุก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 
ผู้ใดมีปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นนะครับ
ว่าถ้ามันสินั่งเฉยเลย
กระดูกทับเส้นตามจุดต่างๆของร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นกระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนนะครับ
แต่นั่งก็นั่งที่
มาได้เลยครับ
เออมันมันหัวขาไปบ่ได้
มาได้เลยนะครับอ่า
นั่งกับนั่งว่าจะพลิกตัวปั๊บ
โทรสายด่วนมาได้เลยครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม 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 หก เจ็ด หก หนึ่งครับ
ปานคอยนั่นน่ะ
ถึงหูอยู่
กระดูกทับเส้นตามจุดต่างๆของร่างกายนะครับ
บ่คอยบ่ขึ้น
อีพ่ออีแม่
กระดูกเคลื่อนสะโพกเคลื่อนครับ
มาโสภาเลยลูก
ของคอยมันขึ้นแกน
สามารถทักมาได้เลยครับผม และท่านจะไม่ผิดหวังและจะรู้ว่าอ้อมันมีสถานที่ที่ทำได้จริงๆนะครับ แล้วก็มีหมอเก่งๆนะครับ
เรียกผู้ใด
ตรงนี้ก็จะมีที่พักให้ด้วยนะครับนี่ที่เห็นเบื้องหน้าก็จะเป็นที่พักนะครับ จะเป็นโฮมลอดนะครับผม
ตาเสียภาษีเขา
จะเป็นโฮมลอดส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนวด จะเป็นห้องนวดนะครับผม
เป็นบอกไฟมาเขาไปเกิดเกิดศพว่า แต่ละเศษไม่แรงกัน
ก็จะเป็นห้องนวดนะครับก็จะแยกกันนะครับ
ถามหัวใจ
แยกกันระหว่างห้องนวดแล้วก็ห้องพักนะครับ
หัวใจเขาเต้นนะวะ
นี่ห้องพักต่างหาก
สักหนึ่งนาทีมันจะรั่วเลย
เวลาเวลาเอียงหนีคือยัง
ห้องพักก็จะอยู่ต่างหากนะครับ
ตึงๆกันขัด
ซึ่งบางท่านที่
แต่ใช่ยี่นี่มันเขาไปนวดข้าวอยู่น้ำหมออยู่
นวดนานๆนะครับ แต่ว่า
เห็นฟังอีกมันมีอย่างนี้
ต้องนวดต่อเนื่องก็จะพักอยู่ที่
แจ้งมาฟังอีก
มาหาหมอไปแล้วเขาจะเป็นนั่นเป็นนี่ไปสินะ
นี่ ก็จะพักอยู่ที่นี่เลยนะครับก็เหมือนนี่ครับบรรดา พ่อพ่อ พี่ๆทั้งหลายท่าน หลายๆท่านนี่ครับก็จะพักอยู่ที่นี่เลยนะครับ
เพิ่นเพิ่นทายางเพิ่นก็รู้แล้ว
นะครับ นี่ก็จะพักอยู่ที่นี่เลยครับผม
มาตรทายางพิษตาเพิ่นเอาอย่างหมด
ก็จะพักอยู่ที่นี่เลยนะครับ ก็
เราบอกให้สังเกตอยู่ว่าบ่ต้องไปโฟกัส
ข้างในก็จะเป็นห้องแอร์นะครับ
โฟกัสหมองสะโพก
ห้องแอร์แล้วก็มีพัดลมให้ด้วยครับเตียงใครเตียงมันนะครับ
ว่ามีการ
อ่าสบายครับเสื้อผ้าก็ไม่ต้องซักนะครับ
ขา กล้ามเนื้อธรรมดา
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องซักที่หลักที่นอนก็มีคนจัดการให้ครับผม อ่า
เดี๋ยวกลางเนื้อมันมากลาง
กับข้าวก็มีคนทำให้กินนะครับกินแล้วก็นอนนะครับ
เวลาเสร็จ
ถึงเวลาก็
กลางห้อง
มีการยืดเส้นยืดสายไปค้นน้ำแข็งนะครับแล้วก็ ทำกิจกรรมแล้วก็เข้าห้องนวดนะครับ
เขาไปเขามันก็จะไม่เป็นไม่
แค่นั้นเองนะครับ
มันไม่สิปวด
ขอแค่ผ่านการคัดเคสนะครับ
สี่เดียวหาเดียว
ก็จะเข้ามา
ย่างแบบเราแล้ว
ก็จะได้เข้ามานะครับ เหมือน
แบบไปก็ต่อ
หลายๆท่านเนี่ยที่นั่งอยู่ที่เนี่ยครับ
เยี่ยมที่สาม
ผ่านการคัดเคสผ่าน
มานอนไหน
ผ่านเกณฑ์นะครับไม่ใช่ว่าจะรับได้ทุกคนนะครับที่นี่ครับเราทำงานละเอียดครับ
นอนนี่อาทิตย์เดียวเลย
ไม่ใช่ว่าจะรับมาแบบ
ลงอยู่ลง
อาการไหนก็เอาคนยังไงก็เอา ขอแต่ได้เดินเข้ามาไม่ใช่ครับ
เราสิไปยังไงบัดนี้เราแต่เขาจะไปรับ
ยังไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
เรา
อ่า
เศร้าแล้ว
ก็จะคัดกรองกันอย่างดีนะครับ เราเอาความปลอดภัยเป็นหลักนะครับ เรื่องของโรคประจำตัวเรื่องของการผ่าตัดอย่างนี้ครับไม่ผ่านคือไม่ผ่านไม่ผ่านก็คือไม่ได้เข้ามา อันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ก็ผมนี่แหละเป็นคนคัดเคสนะครับ ทำ YouTube ด้วยคัดเคสไปด้วยนะครับ ก็คือเป็นแอดมินนะครับมีหน้าที่ ตอบ คำถามผู้ป่วยหรือว่าผู้ป่วยที่ทักเข้ามาดีๆนี่เองเนี่ย ต้องผ่านผมก่อนนะครับถ้าทำไม่ได้ผมบอกว่าทำไม่ได้ครับ ผมจะไม่มีการโกหกหลอกลวงให้มานะครับ
ปล่อยคือสิพากว่า
ถ้าทำไม่ได้ก็จะปฏิเสธเลยนะครับ ผมจะไม่โกหกหลอกลวง หรือว่าคนคัดเคสเขาก็จะไม่โกหกหลอกลวง หรือว่าแม้กระทั่งว่าเดินทางมาที่นี่นะครับ อ่าบางคนเดินทางมาแบบไม่ได้นัดหมายไม่ได้ โทรมาไม่ได้ทักมาในเพจอย่างเงี้ย เดินทางเข้ามาเองอ่ามาตรวจเจอที่นี่ก็ไม่ได้รักษานะครับ ผมถึงบอกว่าถ้าจะเดินทางมาเนี่ยให้โทรเข้ามาหรือว่าทักเข้ามาก่อน จะไม่ได้เสียเวลาเสียค่ารถมาฟรีๆนะครับ นี่ ก็มีแค่นี้นะครับนี่ขอแค่ผ่านการคัดเคสนะครับผ่านโรคประจำตัวการผ่าตัดก็จะได้เข้ามาเนี่ย ก็จะได้เข้ามาแบบนี้นะครับ อีกสักพักนะครับอีกสักพักหนึ่งก็คงจะมีสัญญาณเตือนกินข้าวเด้อครับ อีกหน่อยก็คงจะมีสัญญาณเตือนมานะครับ ก็คงจะเหยียบน้ำแข็งเสร็จพอดีนะครับเออเหยียบเหยียบเกลือนะครับ เหยียบเกลือเสร็จก็คงจะได้กินข้าวกัน วันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้กิน การก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ละคนนะครับ อีกสักพักก็คงจะมีข่าวดีกันมาเรื่อยๆครับ อ่า บรรยากาศเช้าๆโอ้หนาว เย็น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 อ่ะ มาดูฝั่งนี้กันบ้างโอ้ วานนี้เช้าเลยนะครับโดนแดด สาว วานนี้โดนแดดเช้าเลยนะครับ ว่า ไม่ได้ทำร่มให้ครับทำร่มแค่ฝั่งนี้นะครับ วานนี้เช้าเลยครับ ตอนเช้าก็ดูดีขึ้นหน่อย วันนี้เหี่ยวครับ ต้นเริ่มแข็งแรงเลยนะครับ อ่าดูลมแล้ว ต้นผักชีครับ ผักชีก็มานะครับ ต้นขึ้นช่ายก็มา โน่นครับต้นขึ้นช่ายมองไปทึบเลยครับ ทึบเลยนะครับต้นขึ้นช่าย อันนี้ก็จะเป็น ผักชีผสมกับต้นหอม แล้วก็ผัก สลัดนะครับ สามอย่างนะครับแถวนี้นะครับ สวยงามครับสวยงาม ดูรุ่นยักษ์รุ่นใหญ่กันบ้างครับทีนี้ครับ นี่ครับ นาทึบแล้วนะครับ นาแล้วนาหูนาตาแล้วนะครับ งามครับงามมันนี้ สวยงามครับ
งานนิ้วแล้วงานนิ้ว
นี่แหละพี่น้องเอ้ยก็อยู่กับผู้ป่วยอยู่กับผักแนวนี้แหละครับ มือมือนึงก็บ่ได้ไปไสแล้วครับ อยู่กับผู้ป่วยอยู่กับผักนี่แหละครับ
จังหวัดบุรีรัมย์หรือทั่วประเทศ น่าจะมีเพราะว่าแต่ละที่มันมีเกต มีคนจีนคนจีน
บรรยากาศโดยรอบครับ
ไปอยู่ เกิดมาก็เห็นหมดแล้วนครสวรรค์แล้ว
ร้านนี้ก็มีแต่ผักนะครับบ่มีหยังนะครับ มีแต่ผักทั้งนั้นครับเต็มอาญะ
อยู่ไปทั่วเลย
มีแต่ผักเต็มอาญะครับผม เฮ็ดไว้กินน้ำครับ เฮ็ดไว้กินเองนะครับอ่า ผู้ใดสนใจอยากซื้อมันก็ขายให้ครับ เดี๋ยวต้องรอลุ้นนะครับนะครับ นี้วันพฤหัสนะครับ ก็ไม่รู้ว่า ผู้ที่เขามาใส่บริการนี่ที่มาหน่อยมาหลายบันไดนะครับ มาหน่อยมาหลายบันไดครับผม มีสัญญาณเตือนมาแล้วเด้งขึ้นนะครับว่าเปิดเพจแล้วนะครับ คือเก่าครับ วันนี้อยู่กับเพจที่เก่าแล้วครับมันนี้ อยู่กับเพจคือเก่าครับผม โอ้ยใบดิ สองต้นนี่กินกับปนอิ่มเลยนี่
เอาล่อไปซะล่อไป
เนาะ ให้มันเลี้ยวซะไป
มันตายกันใจหรอ
โอ้
สองกอบ่
สองกอ
ปลาเผานะ
เฮ้ย
แต่มันตัวใหญ่เนาะเอา
เนาะ เป็นเมียงเนาะ
เห็ดเมียงเอ้ยขอทาง
กินกับปนแซ่บอยู่
มาจิ้มทอดตับนะ
แมน
เสร็จกับปุ่นโอ้ยทางเลยนะ
จะเสียบ ขึ้นช่ายด้วยครับพี่น้องอันนี้เป็นขึ้นช่ายด้วยครับนี่ หนอนจังบ่ค่อยมีฉีดยา
ที่กัน กันนั่นเนี่ยเนี่ย ฉีดทุกมื้อมื้อสี่ทุ่ม
ฉีดยาไล่หนอนครับ เพราะฉะนั้นว่าชิบหายครับ
ผมมีหน้าที่กินใบแล้ว
ก็มีนี่ใบกูดแล้วนี่อันนี้บ่มีแล้ว นี่ไม่มีแล้วไม่มีหนอนแล้วนะครับ ไม่มีเลย ปราศจากหนอน
มีน้ำนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระพุ้ง รอรอแดด
แดดยังไม่มา น้ำตกยังไม่พุ่งครับ รอแสงแดดครับ แดดอ่อนๆอยู่นะครับ แดดอ่อนๆอยู่นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ร้านตอนเช้าๆครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ อ่าเราก็มาติดตามกันตอนต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสได้เฮ็ดคลิปกัน คงจะได้ออกมาเฮ็ดคลิปอีกนะครับถ้าเพจบ่หนักนะครับถ้าเพจหนักกะ คงจะอยู่ในเพจนะครับ คงจะอยู่ในเพจนะครับ
ขาบ่ทันได้แรงเป็นร้อย